สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับเราเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเนื้อเนื้อเน้นๆวันละ3คู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับ พักยก77ด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้บอลถ้วยทั้ง3คู่เลยนะครับจาก2ประเทศโดยคู่แรกมาดูที่โคปาเดเรรอบ8ทีมสุดท้ายที่สเปนก่อนในเวลา 1:30 นะครับไปดูเรอัลโซเซียดัดครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโอซาซูน่าครับโดยคู่นี้เพิ่งเจอกันมาไม่นานนี่เองนะครับเป็นโอซาซูน่าชนะ 2-1 นะครับไปดูที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ โซเซียดัดเนี่ยชนะ2แพ้3ครับเกมล่าสุดก็แพ้โอซาซูน่ามาอย่างที่บอกนะครับ 2-1 ครับส่วนทางโอซาซูน่าเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับ เกมล่าสุดก็ชนะโซเซียดัดมา 2-1 อย่างที่บอกไปนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ โซเซียดัดวันนี้ตรงกลางจะมีทางมาตินซูบิเบนดี้นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางมิเกลโอยาซาบาลครับส่วนทางโอซาซูน่าตรงกลางมีรูเบนกาเซียนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางอันเต้บูดิเมียครับก็ต้องบอกว่าโซเซียดัดอย่างที่บอกนะครับเพิ่งแพ้มาเลยนะครับวันนี้คงเน้นเต็มที่เพื่อชดเชยผลงานในลีกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีนะฮะต้องมาเจอโอซาซูน่าที่ภาพรวมดูดีกว่าชัดเจนนะครับ7เกมหลังเนี่ยแพ้แค่เกมเดียว เกมล่าสุดแพ้ที่แพ้แอตมาดริดนะฮะแพ้แค่ 1-0 เองด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันล่าสุดก็อย่างที่บอกบุกมาชนะได้ถึงสนามนี้เลยเพราะฉะนั้นเชื่อ วันนี้ก็รู้ว่าจะเล่นยังไงนะครับเชื่อว่าอย่างน้อยจะไม่แพ้ในเวลาครับผมมองว่าใน90นาทีคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับ คู่2แบงกฤษกันนะครับไปดูลีกครับรอบรองชนะเลิศเกมที่2นะครับในเวลา 3:00 ครับไปดูลิเวอร์พูลครับ วันนี้จะเปิดแอนฟิลด์เจอสเปอร์โดยคู่ที่เจอมาเกมแรกเป็นสเปอร์ชนะ 1-0 นะฮะไปดูวันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับต้องบอกว่า พอๆกันเลยนะครับลิเวอร์พูลชนะ4แพ้1ครับเกมล่าสุดก็ชนะบอร์นมัธมายอดเยี่ยม 2-0 ครับส่วนทางสเปอร์ชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาสวยงาม 2-0 ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับลิเวอร์พูลที่ตรงกลางเคอร์ติสโจนส์ครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางดิโอโกโชต้าครับส่วนทางสเปอร์ตรงกลางมีอีฟบิสซูมานะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางริชาร์ลิซอนครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ลิเวอร์พูลโจทย์ไม่ง่ายเท่าไหร่นะฮะเล่นยากกว่าเพราะว่าพลาดแพ้มาเกมแรกแต่ว่าวันนี้ โปรแกรมนัดต่อไปเนี่ยเป็นการเจอพรีมัสวันนี้พวกเขาสามารถใช้ชุดใหญ่ได้เต็มที่เลยนะครับส่วนทางสเปอร์เนี่ยดูดีขึ้นมาในช่วงหลังนะครับแต่ว่าตัวหลักยังเจ็บอยู่เยอะแล้วก็เชื่อว่าวันนี้ ไปเคลียร์หนวดลิเวอร์พูลมาก่อนเกมแรกเนี่ยวันนี้เจองานหนักแน่นอนเพราะฉะนั้นดูแล้วภาพรวมเนี่ย ผมมองว่าลิเวอร์พูลนี้ชุดใหญ่มาเต็มแน่นอนแล้วก็จะเอาคืนอย่างสะสมแบบทบทนทบดอกครับผมมองว่าลิเวอร์พูลจะถล่มเอาชนะสเปอร์ได้ 3-0 เลยครับ คู่สุดท้ายครับกลับไปที่สเปนอีกหนึ่งคู่นะครับโกปาเดเรรอบ8ทีมนะครับ3 ตี 3:30นะฮะไปดูบาเลนเซียครับวันนี้จะเปิดเมสตายาเจอทางบาร์เซโลนาดูคู่ที่เจอกันเกมล่าสุดเนี่ยบาเลนเซียเละเลยนะครับแพ้ ทางบาร์เซโลนา 1-7 นะครับไปดูที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ บาเลนเซียชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะเซลตาบิโก้มา 2-1 ครับส่วนทางบาร์เซโลนาชนะ3เสมอ2ไม่มีแพ้นะครับเกมล่าสุดเอาชนะเดปอร์ติโวอาลาเบสมา 1-0 นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับบาเลนเซียที่ตรงกลางมีอันเดรอัลมาเรดานะฮะจะเป็นตัวปั้นเกมอยู่ตรงกลางโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอูโกโดโรครับส่วนทางบาร์เซโลนาก็เกมรุกก็จะมีทางลามินยามาลนะฮะดาวรุ่งตัวเก่งนะครับแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับก็ต้องบอกว่า บาเลนเซียเจอกันเมื่อ2อาทิตย์ก่อนเนี่ยแพ้ยับเยินเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับกลับมาเล่นในบ้านน่าจะรู้วิธีที่จะไม่ให้เละแบบนั้นแล้วก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างดีด้วยนะในช่วงหลังๆครับส่วนทางบาร์เซโลนาเนี่ยช่วงหลังดูเหนื่อยๆครับนอกจากเกมที่ชนะบาเลนเซียเนี่ย5เกมเนี่ยมีแค่เกมนั้นเกมเดียวแหละนะฮะที่ชนะคู่แข่งเกิน1ลูกแล้วยิ่งมองไปที่ head to head เนี่ย บาร์เซโลนาช่วงหลังๆมาที่นี่ไม่ค่อยชนะขาดเพราะฉะนั้นผมมองว่าชนะได้แต่ผมมองว่าบาร์เซโลนาวันนี้เต็มที่จะไทยแค่เฉือนครับผมว่า บาร์เซโลนาจะบุกมาเอาชนะบาเลนเซียได้แค่1-0ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่โคปาเดเรรอบ8ทีมในสเปนนะครับเรอัลโซเซดัดครับจะทำได้แค่เสมอทางโอซาซูน่าในเวลา1-1ครับคู่ที่2ที่ลีกครับรอบรองชนะเลิศเกม2นะครับคาราบาวครับเกมที่2ลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะสเปอร์ล้างแค้น 3-0 และคู่สุดท้ายครับบาเลนเซียครับจะเล่นในโคปาเดเรรอบ8ทีมสุดท้ายเหมือนกันจะเปิดบ้านแพ้บาร์เซโลนาแบบเฉือนๆแค่0-1ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ